เป็น reader นะครับ แล้วก็ Access Button นะครับ แล้วก็มีเป็นการ์ด ถ้าต้องการหลาย ๆ ประตูก็จะต่อเป็น Access เอ่อ
ก็จะต่อเป็น reader ใช่ไหมฮะ
Control ครับ
อ่า reader ของเรา
แล้วก็มี มีเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็ก
ตัวแม่เหล็กนี่คือเราใช้ต่อกับตัวประตูเพื่อเป็นตัวล็อกใช่ไหมฮะตัวจ่ายไฟ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็ตรงจุดตรงแม่เหล็กเองเนี่ยเราจะมีตรงมีมีตัวเขาเรียกตัว power ใช่ไหม
เอ่อเพราะว่าตัดไฟ
ครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว
ตัวตัดไฟตรงตรงส่วน
คือจำเป็นจะต้องมีที่จุดที่ตรงประตู
ครับ
ทุกประตู
แต่ละจุดต้องมีตัวนี้
ครับ อ่าเพราะว่าอะไรครับ
เออเป็นตัวตัดไฟครับ แล้วก็จ่ายไฟให้ตัวของ
อ๋อตัวไฟ
reader ด้วย
อ๋อใช่ครับ reader ของเราก็จะมีหลายตัวใช่ไหมฮะของเดิมๆตอนนี้เรายังมีอยู่นะตัวที่เป็นรูปแบบของ
ตัว
finger scan ใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็เป็นพวก
ครับ
ตัวอ่านบัตรนะครับ ตรงนี้คือจะเป็นแยกสามารถแยกอิสระแต่ละประตูได้เลย
ครับ
ต่อเข้าตัว push controller ใช่ไหมครับ
เอ่อ ครับครับ
อ่า
ตัวนี้
โอเค ครับอันนี้ก็จะเป็นระบบเดิมๆ
เซอร์กิต เซอร์กิตเพิ่มมาตรงนั้นครับ
นะ
เริ่มยังไง
ครับแล้วก็สบายๆนะครับวันนี้เราจะ ไลฟ์แบบสบายๆนะครับ ให้ความรู้แล้วก็ไม่เครียดด้วยนะครับ
ครับ ครับของของใหม่เลยครับเนี่ย
ของใหม่นะเพื่อท่านใดที่ที่ที่ใช้กันอยู่เนี่ยแล้วอุปกรณ์เสียก็สามารถมา
ครับ